มันเป็นวันที่สดใสนะครับข้างนอกนี้ นกร้องขับขานดอกไม้เบ่งบาน ในวันเช่นนี้ เด็กอย่างพวกคุณ ออกไปแตะหญ้าบ้าง ผู้วัยชมทั้งหลาย วันนี้ผมมีคำถามจะถามพวกท่านทุกคน พวกท่านรู้จักสิ่งที่เรียกว่า touhou project กันหรือไม่ หากว่ายังไม่รู้ไม่เป็นไร เดี๋ยวขอให้ตัวอย่างสักเล็กๆน้อยๆเผื่อทุกคนอาจจะเคยเห็นผ่านตากันมาบ้าง อัญเชิญตัวอย่าง หลังจากเห็นตัวอย่างไปทุกท่านคงมีความสงสัยว่าสิ่งเหล่านี้นั่นคืออะไร ถ้างั้นเรากลับมาที่คำถามของเรากันดีกว่าครับ ว่า touhou project คืออะไรกันแน่ ถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า โทโฮโปรเจกต์คือหนึ่งในเกมที่สร้างความโด่งดังไปทั่วโลก คือว่าเกมนี้นะนะ ก็เกี่ยวกับเกมที่ชื่อว่าโทโฮตามชื่อนั่นแหละ คือตัวเกมจะเป็นแนวเกมแบบ Bullet Hell หรือดันมาคุ ไม่เข้าใจเหรอว่าคืออะไร อ่า เดี๋ยวเอาภาพตัวอย่างมาอีกไป อ่ะ เป็นไง อย่างที่เห็นเห็นกันก็เป็นแนวเกมยานยิง ที่เราต้องคอยหลบกระสุนและคอยต่อกรกับบอสของแต่ละด่าน แต่โทโหนั้นไม่ใช่แนวเกมยานยิงธรรมดา อย่างที่เห็นว่าเหล่ากระสุนที่ยิงออกมานั้นไม่ได้ยิงออกมาแบบมั่วๆไปซะทีเดียว แต่ถ้าดูดีๆแล้วทุกคนน่ะจะเห็นศิลปะและลวดลายมากมายไปในตัวด้วย คิดว่าไงกันล่ะ จุดเริ่มต้นของโทโห โทโหเป็นเกมที่ถูกสร้างโดยชายผู้มีชื่อว่าโอตะจุนยะ หรือที่เราเรียกกันว่าท่านซุน ประวัติโดยย่อของท่านซุน หรือโอตะจุนยะ เกิดวันที่ สิบแปด เดือน สาม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เพศชาย และได้รับขนานนามว่าเจ้าอาวาสผู้สร้างสรรค์มายา เกนโซคานุชิ มี circle ของตนเองที่ชื่อว่าเซี่ยงไฮ้อลิสเกนกาคุดัน คำบรรยายเบื้องต้น ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเขาอาจจะมาจากคนที่รู้จักเสียมากกว่า ทราบกันเพียงว่าท่านซุนเป็นคนสันโดษและพอใจในสิ่งตัวเองมี ไม่รีบร้อนแต่ก็ไม่เฉยชา ไม่ทะเยอทะยานแต่ก็มีแผนการและเป้าหมายอยู่ในใจ เป็นคนเรียบง่ายและยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นอยู่แท้จริง จบคำบรรยาย โดยที่เกมนี้นั้นถูกสร้างโดยซุนแทบจะทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเขียนโปรแกรม วาดภาพ ออกแบบดีไซน์ตัวละคร ฉาก เขียนเนื้อเรื่อง ทำซาวด์ประกอบ เป็นต้น พูดได้เลยว่าเขานั้นน่ะพูดได้ง่ายๆเลยว่าเกมนี้ถูกสร้างโดยคนคนเดียวนั่นเอง โดยที่เกมแรกๆที่ถูกปล่อยออกมาในรูปแบบของเครื่องคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าในช่วงปี เก้าสิบ ต่อมาก็ค่อยย้ายมาอยู่บน พี ซี ประมาณปี สองพันสอง จนถึงปัจจุบันก็ยังมีภาคใหม่ออกมาเรื่อยๆ ถ้านับภาคหลักๆปัจจุบันมีถึง ยี่สิบ ภาคเลย <laughs> เยอะจัดๆ อ่ะ ต่อไปผมจะขออธิบายถึงตัวละครหลักๆที่เรามักจะได้เล่น อ่า ก็จะมี หนึ่ง ตัวเอกที่คนรู้จักกันมากที่สุดอย่างฮัคุเรเรมุ มิโกะแห่งศาลเจ้าฮัคุเร ที่มีหน้าที่ในการปราบปรามเหล่าโยไค และรักษาสมดุลของโลกที่เธออยู่ ที่ได้ขนานนามว่าเกนโซเคียว ตัวเธอเองนั้นยังได้รับขนานนามว่ามิโกะยาจก เพราะว่าตัวของศาลเจ้านั้นไม่ค่อยจะมีใครมาทำบุญสักเท่าไหร่ปะสิ อ่าเดี๋ยวเสริมให้อีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งที่น่าจะรู้จักกันก็คือ คิริซาเมะมาริสะ แม่มดขาวดำสาวสุดกวนที่วันๆคอยจะหาเรื่องใส่หัวตัวเอง ที่ชอบแอบหยิบของคนอื่นและไม่เอามาคืนบ่อยๆ จึงมักถูกเรียกว่าหัวขโมย ขโมยสิ่งของ แถมยังขโมยหัวใจสาวๆอีกด้วย ช่างน่ากลัวเสียจริง เป็นต้น อ่ะ ต่อไปผมจะขออธิบายเกี่ยวกับเกนโซเคียวหรือโลกของโทโฮ เกนโซเคียวนั้นเป็นดินแดนลี้ลับที่ตัดขาดกับโลกของเราโดยสิ้นเชิง เรื่องมันมีอยู่ว่านานมาแล้วเกนโซเคียวนั้นเป็น ดินแดนเขตแดนที่เหล่าภูตผีปีศาจเทพเจ้าสิ่งประหลาดอาศัยกันอยู่ มากมาย มนุษย์ที่ได้เข้าไปนั้นไม่เคยได้มีใครออกมาอีกเลย เหล่ามนุษย์ที่มีพลังได้ทำการสร้างมหาเขตแดนที่แบ่งแยกระหว่างเกนโซเคียวกับโลกของเราให้ออกจากกัน และได้ตั้งถิ่นฐานอยู่ในนั้นไปด้วย โดยการสร้างหมู่บ้านของมนุษย์และศาลเจ้าอย่างศาลเจ้าฮัคุเร ถึงแม้จะมีเขตแดนกักกั้นไม่ให้เข้าผ่านไปได้ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าตัดขาดไปเสียเลย โดยในตัวอย่างอย่างในภาคที่เก้า เหตุวิปลาสในครั้งนี้ก็คือ เรื่องของดอกไม้ทุกชนิดจำนวนมากเติบโตขึ้นในเกนโซเคียวพร้อมๆกัน ทั้งๆที่เป็นดอกนอกฤดูกาล แต่ก็ยังกลับเติบโตได้ผิดแปลก เรื่องมันมีอยู่ว่าต้นเหตุมาจากเรื่องที่ว่ามีเหตุการณ์อะไรสักอย่างเกิดขึ้นที่โลกภายนอก ทำให้มีคนล้มตุยกันเป็นจำนวนมาก ประจวบเหมาะกับว่าปีนี้ครบรอบ หกสิบ ปีของมหาเขตแดนฮักคุเร ทำให้วิญญาณจากโลกภายนอกนั้นทะลักเข้ามาในเกนโซเคียวจำนวนมากและได้ไปสิงสู่ในดอกไม้ต่างๆ ทำให้ดอกไม้ทุกชนิดบานขึ้นพร้อมๆกัน นี่คือตัวอย่างของการที่ว่ามหาเขตแดนฮักคุเรไม่ได้ตัดขาดโลกนี้กับโลกนั้นโดยสิ้นเชิง โอ้ นอกเรื่องนานไปหน่อยซะแล้วสิ กลับเข้าเรื่องกันก่อนที่ออกทะเลจริงๆกันดีกว่า ทำไมโทโหถึงดังงั้นเหรอ เป็นคำถามที่ดี อ่ะ มาเริ่มเช็คกันเลยว่าเพราะอะไรกัน และทำไมถึงดัง อย่างแรกเลยนั้นก็คือดนตรี เพลงของท่านซุนนั้นมีเอกลักษณ์เป็นอย่างมาก แถมยังเหมาะกับสถานการณ์และตัวละครในเกมอีกด้วย แถมเหล่าเพลงที่เอาไปรีมิกซ์ใหม่ก็ยังมีมากมายหลากหลายแนว ทั้งแจ๊ส ร็อก ดนตรีออเคสตรา หรือ อี ดี เอ็ม เป็นต้น อย่างที่ทุกคนคุ้นหูสุดนั่นก็คงจะเป็นอันนี้แหละ Insert และอีกหนึ่งเหตุผลที่ดังขนาดนั้นได้เพราะเราชุมชนของแฟนเกม แฟนดอมโทโหนั่นน่ะเต็มไปด้วยสิ่งต่างๆมากมาย แม้ว่าจะเป็นเกมที่ภาพไม่ได้วาดโดยอาจารย์คนดัง หรือเพลงที่ไม่ได้แต่งจากนักแต่งมืออาชีพ แต่ยังสามารถครองใจแฟนๆทั่วโลกได้